ประโยคเปิด
อ้าว วันนี้เรียนเรื่องประโยคเปิดและประพจน์ ประโยคเปิดประโยคเปิดคืออะไร ประโยคเปิดก็คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่ไม่มีค่าความจริง เช่น เช่นอะไร วันนี้ฝนตกเป็นประโยคบอกเล่าไหม บอกเล่า วันนี้ฝนไม่ตกเป็นประโยค อ่าโอเค แต่จะไม่ใช่ประโยคอะไรเป็นอุทาน เช่น อุ้ยอุ้ยเป็นไหม เป็นประโยคเปิดไหมไม่เป็นนะครับ ขอร้อง ขอร้อง เช่น กรุณาทิ้งขยะให้ลง ถัง หรือประโยคคำสั่ง เช่น จงหาค่าของ x อย่างนี้เป็นประโยคคำสั่งใช่ไหมครับ อันนี้จะไม่ถือว่าเป็นประโยคเปิด ประโยคเปิดกับประพจน์ต่างกันยังไง ประพจน์คือประโยคเปิดที่หาค่าความจริงได้อ้าวแล้วมันต่างกันยังไง สมมุติ ประโยคเปิดของเรามี x บวก y เท่ากับ เอ้ย x เอาอย่างนี้ก่อน x บวกสามเท่ากับสี่ อันนี้เป็นประโยคเปิดหรือเป็นประพจน์ เป็นประโยคเปิดหรือเป็นประพจน์ เราสามารถบอกได้ไหมว่า x คืออะไร เราอาจจะบอกได้แต่ว่าตอนนี้เราหาค่าความจริงได้ไหม x อาจจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นประโยคเปิด แต่ว่าถ้าจะเป็นประพจน์ก็คือให้แทน x ด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่อันนี้เป็นประพจน์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าเป็นความความจริง เพราะฉะนั้นประโยคเปิดกับประพจน์จะต่างกันแค่ ประโยคเปิดหาค่าความจริงไม่ได้ หรือเราอาจจะตอบไม่ได้ว่ามันเป็นความจริงไหม แต่ประพจน์เราจะสามารถบอกความจริงได้ คือมีค่าที่มันตายตัวอยู่แล้ว แล้วอ่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ประโยคต่อไปนี้เป็นประพจน์หรือประโยคเปิด หรือไม่ใช่ ทั้งประพจน์และประโยคเปิดนะครับ ประโยคเขาให้มา หนึ่ง เขากำลังเรียนอยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ใช่หรือไม่ อันนี้เป็นประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถาม จะไม่ถือว่าเป็น ประพจน์และเป็นประโยคเปิดนะครับ ถ้า สามไม่ใช่สับเซตของศูนย์และหนึ่งแล้ว สามเป็นสมาชิกของศูนย์ และหนึ่ง อันนี้เราสามารถหาค่าความจริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นประพจน์ สาม x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ตัวนี้เราไม่สามารถทราบค่า x ได้นะครับ ถึงเป็น ประโยคเปิด เธอเป็นนักร้องเพลงไทยสากลของโรงเรียน เนื่องจากเราไม่ทราบว่าเธอคือใคร ข้อนี้จึงเป็นประโยคเปิด x กำลังสองลบหนึ่งตัวนี้เราไม่ทราบค่า x นะครับ ถือว่าเป็นประโยคบอกเล่า เป็นประโยคเปิด กรุณาทิ้งขยะให้เป็นที่ ตัวนี้เราสังเกตคำว่ากรุณานะครับ กรุณาถือว่าเป็นประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องจะถือว่าไม่เป็นประโยคเปิดและไม่เป็นประพจน์นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด หนึ่งส่วนสอง x ลบ x กำลังสองมากกว่าเท่ากับหก ตัวนี้เราไม่สามารถทราบค่า x ได้นะครับ เราเพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าไม่เป็นไม่เป็นประพจน์นะครับ หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่านะครับหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองและ ลบสี่น้อยกว่าสองเราสามารถหาค่าความจริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นประพจน์ หนึ่งเป็นสับเซตของหนึ่งและหนึ่ง สองนะครับ อันนี้เป็นประพจน์ ถ้า x เป็นจำนวนเต็ม แล้ว square root x ไม่ใช่จำนวนจริง อันนี้เป็นประพจน์นะครับ